สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนาย NFTART นะ ก็เป็นโทเค็นนะฮะ โทเค็นนะ โทเค็น โทเค็น ก็มีคนโหวตให้ทำนายลำดับที่สองลงมาลองจากชินจานะฮะ อันนี้ผมไม่รู้เหตุผลนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจตัวโทเค็นนี้ แสดงว่ามันน่าจะมีความสนใจหรือเปล่าถึงมีคนให้โหวต เออ คนโหวตให้ทำนายนะ ก็ตัว NFTART นะ ในข้อมูลใน Coin Market Cap ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เกิดใน Binance Smart Chain นะ เพราะว่าเราไปดูจากเอกสาร White Paper เนี่ยเขาเกิดใน Binance Smart Chain นะ วันเกิดนะของเขาก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคมปีที่แล้วนะ ตัวตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ย ทำไมมีคนโหวตให้ทำนายนะ ผมดูเลขศูนย์นะ มันมีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะ เลขศูนย์มีอยู่แปดตัว แสดงว่ามีคนกะจะรวยทางลัดหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดมันตัดไปสักสี่ตัวนี่มันก็มันก็ถือว่าน้องๆชิบะ ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปดูด้วยนะว่าเออมันทำอะไรบ้างนะ มันทำอะไรบ้าง แต่แนวโน้มในทางโหราศาสตร์เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่ดีในช่วงปลายปีอยู่พอสมควรนะ คนที่คิดว่าจะไปเที่ยวลาสเวกัสนะ ก็ดูได้นะ ก็ดูได้อ่ะเรามาดูกราฟกันนิดนึง คือกราฟมันเนี่ยตะลึงพึงเพลิดอยู่พอสมควร ทำไมกราฟมันตะลึง เพราะว่ากราฟเนี่ยมันลงมา sideway ติดราคาฐานเลยนะ คุณดูนะ เนี่ยไอ้เส้นสีเขียวที่เห็นเนี่ยมันคือราคาฐานเลยนะ เหรียญราคาเนี่ยถ้ามองดูมันก็เหมือนเหมือนราคา rug pull อะ แต่ด้วยความว่าเออมันมีการขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนืองๆนะ แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาอยู่เนืองๆเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าเออเหรียญนี้เนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะพุ่งไหม แต่พุ่งไปเท่าไหร่นี่คงตอบไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณหาจังหวะดีๆ คุณก็อาจจะได้ค่ากับข้าวก็ได้นะ เออ ถ้าหาจังหวะดีๆนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยต้องมาดูนะครับ ดวงนะ ดวง คือเขาเกิดราศีมีนนะ ผมก็เลยทำอ่าไทม์ไลน์ให้ ซึ่งลูกศิษย์หลายคนบอกว่าอาจารย์ทำอย่างนี้แหละดีนะ เห็นชัดดีนะ ผมก็เลยทำให้นะ ก็อย่างที่บอกแหละ ว่าเราทำนายให้ฟรีๆ เราไม่ได้คิดสตงสตังอะไร ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ช่วยเหลือกันนะ ถือว่าช่วยเหลือกัน ยังไงเนี่ยคุณลองมาดูนะ NFTART เนี่ยมันเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองห้าหกห้า นะ สองห้าหกห้า ราศีมีนนะ นี่ราศีมีนนะ เสร็จแล้วไทม์ไลน์ที่มันมีความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ย บางคนบอกว่ามันเข้าเกณฑ์ดาวพฤหัสทับอาทิตย์เนี่ย คือพฤหัสทับอาทิตย์มันทับมาตั้งแต่นะ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนนะ แปด เมษา แต่ทำไมมันยังไม่ขึ้น คืออย่างนี้ ถ้าเกิดมันทับเนี่ย มันก็ต้องอาศัยดาวดวงอื่นด้วย ถ้าเกิดดาวพฤหัสนั้นนะตำแหน่งมันไม่ใหญ่นะ แต่ถ้าดาวมันตำแหน่งใหญ่มันไปไปแล้วนะฮะ เรารู้ได้ไงว่าตำแหน่งใหญ่ไม่ใหญ่ คือดูสิ เนี่ย ในนวางเขาอะตำแหน่งเขาเป็นประนะ มันก็เหมือนรถ จะเปรียบเทียบก็เหมือนคล้ายๆจักรยานชนรถสิบล้อนะเออคุณก็ลองขี่จักรยานชนรถสิบล้อสิสรุปรถสิบล้อมันจะกระทบไหมแล้วมันก็อาจจะรู้สึกคันๆอยู่บ้างฉะนั้นเนี่ยดาวเป็นประเนี่ยมันต้องอาศัยกำลังดาวอื่นมาร่วมนะดาวอื่นมาร่วมในในช่วงดาวพฤหัสเนี่ยที่มันจะเดินหน้าในช่วงวันที่สิบแปดธันวาคมเนี่ยนะเออจนถึงสิบเก้าเนี่ยมันต้องอาศัยพระพุธ นะฮะพระพุธนะมันจะมีดาวดวงอื่นมาร่วมเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อสิบแปดธันวาหกห้าถึงแต่ไม่เกินสิบไม่เกินสี่ สี่กุมภาหกหกนะสี่กุมภาหกฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยสอง สองดาวเนี่ยแข่งขันกัน เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นปะก็เหมือนแบตเตอรี่มันเสื่อมอ่ะ มันต้องหาตัวมาจุด spark สักตัวหนึ่งนะถ้าในช่วงที่ดาวพฤหัสต้องอาทิตย์มันไม่มีเกณฑ์ spark มันไม่มีดาว spark มันก็ไม่ขึ้นนะเรามาดูนะ ไอ้การขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงตุลาปีที่แล้วใช่ไหมอันนี้มันขึ้นรอบแรกแล้วก็ตุลาปีที่แล้วแล้วมันก็ลงมาเรื่อยเลย sideway เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราซูมดูเนี่ยมันอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างนะแต่ว่ายังไม่พุ่งเป็น wave ใหญ่ๆนะถ้าเกิดจะทุบพุ่งเป็น wave ใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยเนี่ยขนาดนี้เนี่ยก็หลังจากนี้แต่ว่าอาจจะมาแค่ครึ่งเดียวก็ได้เพราะว่าอย่าลืมนะว่าราหูยังคาอยู่ในดวงดวงโลกอยู่นะเออถ้าเกิดจะไปพุ่งเนี่ยนู่นคุณต้องไปรอนู่นนะหลังสิบเจ็ดตุลาหกหกไปแล้วนะแต่ถ้าจะหวังผลแบบซื้อซื้อ เขาเรียกว่าซื้อขนมกินน่ะนะซื้อขนมกินเนี่ยก็ช่วงนี้เลยนี่ สิบแปดธันวาหกห้านะถึงสี่กุมภาหกหกนะต้องอาศัยพฤหัสต้องอาทิตย์แล้วก็พุธต้องจันทร์สองเกณฑ์พุธต้องต้องใช้สองเกณฑ์นะถ้าใช้เกณฑ์เดียวไม่ได้เพราะดาวพฤหัสเสียดาวพฤหัสเขาเสียก็ต้องว่าไปตามนี้เนอะอันนี้ผมก็ไม่รู้เออว่ามันใช้อะไรบ้างนะคุณก็ลองไปวางแผนในการลงทุนเอานะ แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นโทเค็นนี่ก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงนะเงินนั้นต้องเสียได้แล้วมีกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วยในการถือฉะนั้นเราก็ดูดูเอานะสำหรับโทเค็นนี้นะ